เบ็ดคมดีบ่มีปัญหาครับเอา นี่ครับนี่ครับมาใส่เหยื่อลอยครับมื้อนี้ เหยื่อก็สิเป็นสองอย่างครับอันนี้เป็นลูกปลาหมอ ใส่กำลังพอดีครับรุ่นใหญ่เติบไปละรุ่นกลางๆแล้วก็ปลาดุกครับปลาดุกเลี้ยงเองในบ่อครับ เป็นปลาดุกรัสเซีย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มากันอีกแล้วมื้อนี้ นี่ครับมาใส่เหยื่อลอยครับมื้อนี้ เหยื่อก็สิเป็นสองอย่างครับอันนี้เป็นลูกปลาหมอ ใส่กำลังพอดีครับรุ่นใหญ่เติบไปละรุ่นกลางๆแล้วก็ปลาดุกครับปลาดุกเลี้ยงเองในบ่อครับ เป็นปลาดุกรัสเซีย จ่อยๆจังหน่อยครับ <laughs> หนังเหนียวๆนี่ละ สิบกว่าตัวนี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับถือมาเผื่อ จักสิได้ใส่จักลังละครับมื้อนี้ เวลาก็ประมาณสิบหกนาฬิกากว่าๆอันดับแรกต้องขึ้นไปเบิ่งเบ็ดเจ้าของก่อนครับ เพราะว่าน้ำมันบก ต้องไปกู่เอาเบ็ดซุ่มเก่าก่อน ผมใส่ไปแต่หลายมือนั่นละ มือนี้กำลังได้มีโอกาสลงมาอีกรอบ น้ำบกลงเรื่อยๆครับช่วงนี้ โอ้จอกแน่กะเหลือบ่เห็นแล้วครับแนมออกไป รอบสิ่งกะ ข้างโคกจักหน่อยครับ เมื่อวานลงมาคำๆมาหยายลงไหวซื่อ บ่ทันยามมัน อันดับแรกต้องขึ้นไปกูเบ็ดก่อนครับ อู้อยู่ในห้องครับ ที่ผมได้ปลาตองมือก่อนนะ ใส่ไปสองหลังครับเนี่ยก็ได้ อ่ะเดี๋ยวกูเบ็ดก่อนครับ เอาต่ออีกหลังหนึ่งครับ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อเทคนิค น้ำก็นิ่งแน่ไหลแน่ครับจุดนี้ เสือกผมก็โยงคือเก่าครับ เสือกโยงสิมีการยืดหยุ่นซับแห้งครับ โอกาสปลาสิหลุดก็เป็นไปได้น้อยแห้งครับบาดนี้ อีกอย่างก็คือพันหล่อนครับ มีการยืดหยุ่น อ่ะ เกี่ยวเหยื่อครับบาดนี้ ทำเวลาในจักหน่อย เลือกเอาโตพอสมควรครับ ถือมาเผื่อหลายเติบ เกี่ยวคือเก่าครับ ตรวจสอบเบิ่งเบ็ดโหยังแจ๋ว หนังแบบหยาบแห้งครับ โดนยังวะ อ่ะ เรียบร้อยครับ หย่อนลงซี่เลิกๆเนี่ยครับน้ำมันบก จุดนี้บ่มีหมองของแน่นอนครับ หย่อนลงเกือบเป็นศอกพุ่นละ ไม่พายต่อเบิง รัศมีของมัน ต่ออีกครับ เอา จัดเต็มครับเพียกเส้นนี่ หลังแหลกสิเป็นปลาดุกครับ หนึ่งสองสามสี่ สี่หลังตัวนั้นสิเป็นปลาเค็งครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันเบิ่งครับบัดนี้ นี่เป็นปากห้องเขาเอ่นว่า ห้วยกระเบ้าหน่อยครับ เป็นห้องเข้าไปลึกประมาณร้อยสองร้อยเมตร มีโอกาสลุ้นครับหม่องนี้ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันมื้ออื่นครับ เอา ย้ายออกมาครับ จุดนี้ก็คือยังเป็นห้องลึกพอสมควรครับ วิธีเบิ่งไม้มื้อนี้ได้มีโอกาส เดี๋ยวผมสิแบ่งปันเทคนิค การเบิ่งไม้นะครับมื้อนี้ ใส่เบ็ด เราต้องเลือกมองที่น้ำมันลึกพอสมควรเด้ครับ แล้วก็ไหลบ่แห้ง ไหลแน่หยุดแน่จังซี่ครับ เราก็สิมีโอกาสได้ปลา สิบ่ได้ใส่คันครับ ใส่เป็นเสือกผูกโยง เล่งเบิ่งคักแล้วมองนี้ละสมมุติว่าเออ เราก็ทำการ ผูกเสือกครับอันนี้ <coughs> เสือกก็ ใหญ่ออกมาจากมองนั้นแหละครับ สันแน่ยาวแน่แล้วแต่สถานที่ เลิกครับจุดนี้ เกือบเกือบสามเมตรได้อยู่สองเมตรกว่าครับ ก็ถือว่าปลายังเขามาได้อยู่ นี่ครับ ถ้าเฮาบ่ฮู้บ่จื้อหม่องก็ไม้พายจุ่มเบิ่งก็ได้ครับ จุดที่เฮาสิใส่นี่ ก็ผูกครับ เลือกหม่องผูกที่มัน แน่นหนาพอสมควร ซ้ำหนึ่ง ปลามันดึงซ้ำได้ซ้ำหนึ่งก็บ่หลุดหรอกครับเพราะเสือก มันสิ ยืดหยุ่นเองมันครับ ผูกครับนี่ ผมสิใส่อยู่บ่หลายครับจุดนี้ ใส่อยู่ล่างเดียวครับนี่สิเป็นเบ็ด ก็สิเป็นปลาตองครับหลักๆมั่นใจว่า ถ้ามีปลาตองแถวนี้ก็อาจจะมีโอกาส มันเป็นหองเข้าไปนะครับ เฮาก็ขอด เพื่อบ่ให้เบ็ดเฮานี่มันตูดไปใส่สายครัวได้ครับ <coughs> เบ็ดก็มีอะไรแต่งไว้เรียบร้อย ช่วงนี้น้ำมันบกแห้งเฮาก็ต้องย่อนเพื่อครับ เบ็ดของผมมีชุดลูกหมุนอย่างดีครับสายหนา พี อี ตัวนี้เป็นเบ็ดเบอร์เก่า ตากุญแจครับ เบ็ดก็มีหลายยี่ห้ออยู่ ผูกครับผูกธรรมดานี่แหละ ผูกให้มันอยู่ ผมย่อนลงประมาณ เลยคืบลงไปอีกครับเพราะว่าน้ำมันบกช่วงนี้ เฮาก็ตรวจเบิ่งว่าสิ่งที่เฮาย่อนลงไปแล้วมันมันสิมีหม่องของบ่ในบริเวณใกล้เคียงครับ รัศมีที่ปลามันลอยไป ผมก็มีอุปกรณ์อยู่ก็เป็นเกี่ยว ที่มีเกี่ยวครับ เอาไว้เกี่ยวเกาะเบิ่ง เออเอาปลอดภัยครับ จุดนี้มันแปลนอยู่บ่มีหยัง นี่ครับย้อนลงก็คืบกลัวๆประมาณนี้ ทำการเกี่ยว ปลาหมอครับหรือว่าปลาเข็งบ้านผมเอิ้นภาษาอีสาน ก็โตพอสมควรครับเกาะกับช่วงกลางๆ เกาะลงลึกพอสมควร บ่ซั้นมันสิบินมันสิหักแล้วก็เอาเกล็ดออกนำครับในปลายเบ็ดตัวนี้ลางเทื่อ ปลายเบ็ดตัวนี้มันสิมักมี มีเกล็ดปลาครับ มันบ่หลุด เวลาปลามาสวบมันก็อาจสิเฮ็ดให้ปลาบ่ติดเบ็ดได้ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เรียบร้อยครับลังหนึ่ง นี่ครับ ย้อนลงอ่ะนี่คือกลัวๆครับ ประมาณยี่สิบห้าเซน อ่ะไปต่อลังไม้เลยครับ ลังสุดท้ายครับเรียบร้อย ฮึบ คำพอดี เป็นเหยื่อปลาเค็งครับตัวนี้ มือตึบแล้ว เดี๋ยวมืออื่นยังมาลุ้นกันเบิ่งครับบัดนี้
มาหอดเรียบร้อยครับ ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นครับมื้อนี้ ซื้อว่าเมฆสิลายคือเก่า ลูกน้องก็มาต้อนรับ เดี๋ยวลงไปลุ้นกันเบิ่งครับ สวยหน่อยยังน้อยครับมื้อนี้ อู้หลอบสิ่ง เกือบข้างโคกแล้ว น้ำยังบกลงเรื่อยๆครับแต่ว่าบ่หลายปานใดแต่ก็บก อู้นี่อร่อย นี่อร่อยจน อันนี้เลย บกแห้งเติบอยู่ครับ สังเกตเนี่ยอร่อยลังนะ จอดผิดหมองแล้วบ้านนี้ น้ำบกนี่สร้างทั้งเป็นขี้ต้มครับ ต้องหาจอดหมองทรายแข็งๆแบบนี้ มาไหนหมดเลย อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันอยู่ในเลยครับลุ้นกันเบิ่งครับ หลังแหลกเงียบกิ๊บบ่มีหยัง หลังที่สองที่สามที่สี่ เงียบครับ โอ้ มากุ้มก็ล่นว่ามากุ้ม โอ้ย ส่งบ่คือแต่เด้ เงียบกริบเงียบกริบ ปลาดุกครับทางนี้ ที่เหลือเป็นปลาเข็ง อยู่ในก็เงียบคือกันครับ กินแห้วแล้วงานนี้ <laughs> โอ้ มี ต้องเขียนลงครับบัดนี้ย้ายลงไว้เมื่อแลงเลย แต่งเบ็ดย้ายลงไว้ให้มันแล้วครับเหยื่อเฮายัง บางเทื่อมันก็ถือเครื่องเว้นจังซี่ครับ ลอยคือเก่า อ้าว อู้น้ำบกแห้งครับ สมว่าเหยื่อลอยอีหลี <laughs> ลอยอยู่กลางอากาศก็มี บ่ร้อนครับปลาดุกก็ได้นี่ ยังลอยอยู่ ถึงแน่บ่ถึงแน่ครับ ทางในอีกสองหลัง ทางในก็เงียบกริบ บ่มีหยังครับไปต่อหมองใหม่ทำเวลา โอ้ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ทะลุเมฆออกมาแล้ว อืมนี่ครับ บรรยากาศ หกโมงนิดๆ เป็นปากห้องครับในจุดนี้ หลังนี้ก็ลอยคือเก่าครับ เหยื่อปลาดุกหลังนี้ ไปต่อทั้งเทิงอีกเลยครับ เอา ได้ย้ายลงไว้เรียบร้อยครับ เขียนเบ็ดลงไว้ เมื่อแรงมากก็จังเสียบแบบง่ายๆโหลด ซุ่มเหยื่อมันยั่งก็ให้มันลอยต่อไปครับ บางเถื่อก็กินกลางเว้นคือกันมีโอกาส ปากห้องใหญ่ครับห้องตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควร ครับ สามหลัง จุ่มลงไว้เกือบเป็นแขนพุ่นละบัดนี้ เผื่อไว้เลย แห้วครับมื้อนี้โอ้มีหยังเลย ใส่ฝ่าๆซะแล้วเมื่อวานนี้มื้อแลง เดี๋ยวมื้อนี้ต้องจัดถึงเหยื่อขี้กระเดือนแหน่ ทิ่มเพียกออกไปทางนอกคือเก่าครับ บรรยากาศครึ้มมาอีกแล้วครับนี่ น้ำก็ยังบกเรื่อยๆเด้อครับเด้อช่วงนี้ คิดว่าโอกาสที่สิฮอดเก่านี่ จุดสูงสุดของปีนี้เป็นไปได้น้อยแห้งแล้วครับ สำหรับน้ำโขงปีนี้ เพราะว่าได้ย้ายเขาสากเรียบร้อยเบิดแล้ว เขาประดับดินเขาสากเรียบร้อยแล้ว น้ำก็ สิมีแต่ลดลงไปเรื่อยๆครับบาดนี้ นกเจ้าก็เริ่มเห็นบินลองลงเรื่อยๆแล้วครับ ก็เป็นสัญญาณว่า ใกล้สิเบิดฤดูฝนแล้วต่อไปก็สิเป็นฤดูหนาวประมาณนี้ครับ เอา วันนี้ผมเองก็ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนครับ ผิดพลาดจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเดี๋ยวจังพบพ้อกันใหม่อีกครับคลิปหน้า สวัสดีครับ